สิบสี่ จังหวัดภาคใต้พี่น้อง สิบล้านคน ของคนไทยทั้งประเทศ ความมั่งคั่งมีไหม มีพี่น้องทราบไหมเท่าไหร่ รวมกัน สิบสี่ จังหวัด ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ไม่น้อย แต่ก็ไม่ได้มากเมื่อเทียบกับภาคอื่น แต่ก็มีอยู่ละ นะครับ แต่พอพี่น้องมองลงไป ใน สิบสี่ จังหวัดพวกเรา มันมีความแตกต่างอยู่พอสมควร ไอ้ความมั่งเนี่ย มันแฝงไว้ด้วย ความเหลื่อมล้ำอยู่พอสมควร ความแตกต่าง ถ้าดูรายได้ จังหวัดที่เขารวย ภูเก็ต พี่น้อง ปีหนึ่งเนี่ย ต่อคนนะ ประมาณเท่าไหร่ สองแสนสามแสนต่อหัว นราธิวาสเขาน้อยที่สุด ประมาณห้าหมื่น ต่อหัว พี่น้องอยู่เท่าไหร่พี่น้องพอพอบอกได้ไหมครับเดาได้ไหม เฉลี่ยนะยากดีมีจนเฉลี่ยกันนะพี่น้อง ของพัทลุงเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นนิดๆ หกหมื่นบาทนิดๆต่อปีต่อคนเฉลี่ย สงขลาเพื่อนบ้าน พี่น้องอยู่เท่าไหร่รู้ไหม แสนห้า หมื่นบาท ต่อปีต่อคน ที่ผมยกตัวอย่างพี่น้องตัวเลขพวกนี้ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนทุกจังหวัดพี่น้องทุกจังหวัดต้องมั่งคั่งเท่ากัน แต่มันสะท้อนครับพี่น้องว่า มันเป็นโอกาส มันมีโอกาส ที่เราจะร่วมกันนะครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้น ให้รายได้ของเรา มันเพิ่มขึ้น แล้วที่สำคัญยั่งยืน ไม่ได้เพิ่มอย่างวูบวาบ แต่จะทำให้มันเกิดได้เนี่ยพี่น้อง มันต้องมีปัจจัยสำคัญ สองอย่าง อย่างแรก พี่น้องต้องมีคนทำงานให้ นะครับพี่น้องต้องมีฝ่ายการเมือง ที่เข้าไปทำรัฐบาลให้ ที่เขาเข้าใจพวกเราจริงๆแล้วเขามีใจ มีหัวใจอยู่กับเราจริงๆไม่ใช่ช่วงเลือกตั้ง ไม่ใช่แค่ช่วงหลังเลือกตั้งแล้วหายไป นะครับ ถ้าจะแก้ไขปัญหา แล้วพัฒนาให้ยั่งยืน พี่น้องต้องมีคนซึ่งทำเป็น มีประสบการณ์ แล้วนอกจากนั้นอีกอย่างคือ เป็นทีมที่มีความคิด มีชุดความคิด มีแนวทางที่ทำได้จริง รู้จักปัญหาแล้วแก้ได้จริง พรรคสร้างอนาคตไทยพี่น้อง เราอาสาตัวกับพี่น้อง มาแก้ไขปัญหา ปัญหาสำคัญที่สุดมันหนีไม่พ้น คือเรื่องความยากจนถูกไหมครับ ความยากจน เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป บางคนมี บางคนไม่มี แต่หลายๆคนพี่น้อง ก็ยังประสบกับความยากจน ตลอดสองปีที่ผ่านมา เรื่องใหญ่หนีไม่พ้น ที่พวกเราทั้งประเทศแหละจริงๆแล้ว ต้องต่อสู้กับโควิด ด้วยความยากลำบาก รายได้หายไปกระทันหัน หนี้สินมีอยู่แล้ว พอกพูนขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ เมื่อกี้ท่านเลขาถามแล้ว ใครมีหนี้ไม่มีหนี้ มันชัดเจนอยู่ในตัว นะครับ เขาพูดกันอย่างนี้พี่น้อง ก่อนโควิด จังหวัดที่ร่ำรวย พึ่งพาท่องเที่ยว ก่อนโควิด นักท่องเที่ยวมามากในประเทศไทย รวยขึ้นเรื่อยๆ จังหวัดที่ รวยน้อย ไปถึงจนหน่อย พึ่งเกษตรเยอะ รายได้ก่อนโควิด ก็เหมือนเหมือนเดิม เผลอเผลอลดลง หลังโควิดเป็นยังไง จังหวัดที่รวยด้วยท่องเที่ยว แทบเอาตัวไม่รอด แทบหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกัน แล้วจังหวัดที่ รายได้น้อย เป็นยังไงพี่น้อง ก็รายได้น้อยต่อไปหรือน้อยลงไปอีก ทำมาหากินก็ขาดทุน วันนี้ โควิดดูเหมือนจะดีขึ้น ใช่ไหมครับ รู้สึกได้ใช่ไหม ดอกเตอร์บอยบอกผมว่านักท่องเที่ยวมามากขึ้นใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่จริงๆพี่น้องมองลึกๆเนี่ย แผลโควิดมันก็ลึกนะ บาดแผลจากโควิด วันนี้ทั้งประเทศเนี่ย ทางใต้เอง ก็ยังไม่หายดี ก็ยังไม่หายดี แต่ ไอ้ที่มันจะหนักหนาสาหัสได้เนี่ยพี่น้องครับ เศรษฐกิจจากนี้ไป ไม่ง่ายเลย เศรษฐกิจโลก ไม่ดี พี่น้องเห็นไหมวันนี้เมื่อกี้พูดกัน ราคาปุ๋ยขึ้นเพราะอะไร ราคาน้ำมันมันขึ้น ราคาน้ำมันมันขึ้นเพราะเศรษฐกิจโลก